สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเก่งอนุคิดลีธนศักดิ์กุลนะครับบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ101จำกัดนะครับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูรถ Nissan Navara นะครับตัวมือ2ของเรานะครับที่ผลิตและจำหน่ายให้กับลูกค้านะครับรถคันนี้เป็น Nissan Navara ปี 2551 นะครับคันนี้ได้ทำการนะครับบิ้วใหม่ทั้งคันนะครับและก็ทำการติดตั้งอุปกรณ์ดั้มเข้าไปในตัวรถนะครับเดี๋ยวเราไปชมตัวรถพร้อมๆกันว่าตัวรถคันนี้เราได้ทำอะไรลงไปบ้างนะครับหนึ่งแหละครับเริ่มต้นจากการที่เราได้รถมานะครับเป็นรถเดิมๆแท้ๆนะครับโดยที่ไม่มีอุบัติเหตุนะครับเครื่องยนต์ดีเกียร์ดีนะครับผมช่วงล่างตัวนี้เรามาเซตระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมก็หลักๆก็คือรถมานะครับโดยการใช้งานของตัวรถมือสองส่วนมากสีก็จะมีการซีดโทรมลงไปบ้างนะครับแต่มาถึงอู่เรานะครับเราได้ทำการนะครับบิ้วใหม่ทั้งคันแล้วก็เก็บงานสีใหม่ไม่ว่าจะเป็นสีตัวบอดี้นะครับและก็สีคัสซีตัวกันสนิมคัสซีครับเราได้ทำการพ่นใหม่ทั้งคันเลยนะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นตัวภายนอกนะครับหรือภายในนะครับตัวนี้เราก็ได้ทำการจัดเก็บ ทำความสะอาดหรือได้ทำการเช็คให้ดูเหมือนใหม่นะครับผมตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวพวกภายในนะครับอย่างเบาะนะครับตรงไหนที่มีการชำรุดหรือทรุดโทรมเราก็ได้ทำการเปลี่ยนชิ้นส่วนแล้วก็ได้การทำเปลี่ยนอะไหล่บางส่วนออกไปนะครับเพื่อให้ดูตัวรถนั้นดูสมบูรณ์พร้อมใช้งานแล้วก็ดูใหม่ด้วยนะครับผมหลังจากที่ตัวบอดี้ที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับเรามาดูตัวถังกระบะนะครับที่เราได้ทำการติดตั้งตัวถังกระบะใหม่เข้าไปแทนตัวถังเดิมนะครับตัวกระบะคันนี้เป็นกระบะดั้มเตี้ยนะครับผมตัวนี้จะมีสเปคนะครับฝาข้างของเรานะครับจะอยู่ที่40 เซนนะครับผมแล้วก็มีความยาวนะครับตั้งแต่หัวจนถึงท้ายกระบะตัวนี้ก็จะยาวอยู่ที่2.50 เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างของตัวกระบะอยู่ที่1เมตร76 เซนนะครับผมพื้นที่วางของภายในพิกัดอยู่ที่2เมตร43 เซนนะครับผมตัวนี้สามารถที่จะใส่แผ่นยิปซัมนะครับหรือแผ่นวีว่าบอร์ดนะครับหรือแผ่นไม้อัดนะครับวางโดยที่ไม่ต้องเปิดกระบะเลยก็ได้นะครับผมหรือไม่ต้องเปิดฝาท้ายเลยนะครับผมตัวนี้สามารถที่จะวางในพื้นที่กระบะได้อย่างง่ายดายนะครับผมตัวนี้นะครับเรามาดูตัวสเปคตัวช่วงล่างกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวผมกดดั้มขึ้นให้ดูนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นรีโมทเหมือนกับคลิปที่ผมอธิบายของเราจะใช้ง่ายครับมีปุ่ม up กับปุ่ม down 2ปุ่มนะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับตัวช่วงล่างของตัวคัสซีตัวกระบะดั้มเป็นยังไงนะครับ เริ่มต้นจากตัวจุดยึดของเต้าคัสซีนะครับตัวกระบะดั้มของเรานะครับตัวนี้เราจะได้ทำการยึดตามตำแหน่งเต้ายึดเดิมของตัวรถ standard จากโรงงานมาทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้ไม่ได้มีการเชื่อมหรือดัดแปลงตัวไหนเพิ่มเติมเลยนะครับส่วนตัวกระบอกตัวนี้นะครับเป็นกระบอกดั้มนะครับมีความโตของแกนไฮดรอลิกนะครับตัวนี้อยู่ที่50มิลนะครับผมตัวนี้ก็เป็นแกนที่เราได้คำนวณแล้วก็ออกแบบให้ match กับตัวชุดมอเตอร์ไฮดรอลิกของเรานะครับเป็นชุดมอเตอร์ส่งกำลังตัวนี้ของเราได้นำเข้ามาเองนะครับรับประกันให้2ปีเต็มนะครับผมตัวนี้มั่นใจได้นะครับจากบริษัท RRS Group ของเรารุ่งเรือง ของเรานะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างตัวนี้เราได้เพิ่มนะครับเข้ามานะครับเป็นสวิตช์ safety นะครับในการตัดไฟหากไม่ได้ใช้นานหลายวันนะครับเราก็สามารถที่จะถอดสวิตช์ตรงนี้ ออกไว้แล้วก็ปิดตัวสวิตช์ตรงนี้ไว้ได้นะครับหลังจากที่เราปลดสวิตช์ตรงนี้ออกนะครับก็เป็นสวิตช์ safety นะครับหากเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับตัวมอเตอร์ มีการช็อตนะครับเราก็สามารถที่จะ safety ตัวสวิตช์ตรงนี้ได้ทันทีนะครับผม แล้วก็หลังจากที่เราถอดออกแล้วปุ่มทุกปุ่มก็จะไม่ทำงานนะครับสังเกตง่ายๆเรากดปุ่มไหนก็จะไม่ทำงานครับผมหลังจากที่เราใส่สวิตช์นี้กลับคืนนะครับผม ก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ก็เพื่อเป็นการป้องกันหากเกิดกรณีฉุกเฉินนะครับผมครับผมส่วนชุดสายไฟตรงนี้นะครับทุกอย่างเราถูกหุ้มไปด้วยปลอกรัดแล้วก็การหุ้มฉนวนสายไฟเพื่อไม่ให้เกิดการ spark ของสายไฟนะครับทุกจุดเลยนะครับตัวนี้เราได้ทำการเก็บงานอย่างเรียบร้อยนะครับผม ครับผมส่วนตัวช่วงล่างของเรานะครับคันนี้ก็เริ่มจากล้อหลังคือล้อที่มาเดิมๆจากโรงงานนะครับก็เป็นกระทะล้อ standard จะมีหน้าแคบนะครับเราได้เปลี่ยนกระทะล้อหลังออกเพื่อให้มีการที่จะบรรทุกน้ำหนักได้เพิ่มขึ้นเป็นกระทะผ่านะครับรัดด้วยยางนะครับที่เป็น225 70 R15 ตัวนี้จะมีความกว้างของหน้ายางเพิ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักที่มากขึ้นได้นะครับผมแล้วก็ตัวแหนบนะครับตัวคันนี้เราได้เสริมเพิ่มจาก standard ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ทั้งหมด3แผ่นนะครับเป็นแหนบไม้คานนะครับตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้อยู่3ตันนะครับอย่างน้อยนะครับหรือถึง3ตันครึ่งนะครับผมตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวโช้คเดิมนะครับ หลังจากที่เราเสริมแหนบมาแล้วนะครับ โช้คเดิมมันจะสั้นนะครับ ไม่สามารถที่จะยืดระยะช่วงได้พอ เราได้เปลี่ยนเป็นโช้คใหม่ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็รับแรงน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นด้วยนะครับ เป็นโช้คซุปเปอร์นะครับของ Profender นะครับ ตัวนี้มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่า standard นะครับผม หลังจากที่เราได้ดูช่วงล่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับของเรามาดูส่วนของการคัดเลือกนะครับของตัวรถที่เอามาทำเป็นรถมือสองในการทำขายของเรานะครับ เราจะไปดูนะครับ ระบบเครื่องยนต์กันบ้างนะครับผม เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทนะครับ เครื่องยนต์ก่อนนะครับ รถคันนี้นะครับ ระบบแอร์นะครับต่างๆ เราได้เช็คล้างใหม่หมดเลยนะครับผมตัวนี้แล้วก็ตัวไมล์ของตัวรถนะครับ ก็จะมีไมล์อยู่ที่ 175,157 กิโลนะครับ รถคันนี้นะครับ ที่การใช้งานมาแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็เหมือนอย่างทุกคันที่เราได้ทำการอธิบายบอกลูกค้านะครับ ว่าการตรวจเช็คของตัวรถนะครับ เราได้มีการเช็คเครื่องยนต์นะครับ เพื่อให้มีความมั่นใจว่าตัวรถได้สมบูรณ์นะครับ ส่วนตัวรถนาวาร่าคันนี้นะครับ ก็จะ เช็คจากเหล็กวัดก่อนอันดับแรกนะครับ ว่าไม่มี ควันขึ้นนะครับ ควันขึ้นหมายถึงอะไร ควันขึ้นหมายถึงระบบของเครื่องยนต์นะครับ ที่มันไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ แต่คันนี้ไม่มีแน่นอนนะครับผมนะครับ ส่วนตัวหม้อน้ำนะครับ ตัวนี้มันร้อนนะครับ เราก็จะได้ทำการเช็คว่าน้ำนี่ไม่มีการดันแน่นอนนะครับ ตัวนี้คันนี้เพิ่งขี่มาผมก็เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ เพราะเราจะไม่เปิดในขณะเครื่องร้อนนะครับ ผมตัวนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะซื้อมาขายเราได้เช็คเรียบร้อยแล้วว่ารถคันนี้นะครับ ความร้อนปกตินะครับ อย่างตัวหม้อน้ำตัวนี้ที่ผมไม่สามารถจะเปิดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันได้นะครับ ว่าไม่มีแรงดันแน่นอนในเรื่องของ หม้อน้ำนะครับ ก็คือไม่มีแรงดันในที่นี้ก็คือหมายถึงขณะเครื่องเย็นนะครับ แล้วก็เราก็ทำการสตาร์ทนะครับ แล้วก็เปิดฝาหม้อน้ำดูนะครับ เราจะไม่สตาร์ทในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนอยู่นะครับ แล้วเปิดฝาหม้อน้ำออกมานะครับ ตัวนี้เป็นอันตรายเราจะไม่ทำนะครับ ผมตรงนี้นะครับ แล้วก็วิธีการตรวจเช็คของผมที่ผมบอกนะครับ ก็คือผมตรวจเช็คตั้งแต่ตอนซื้อรถเข้ามานะครับ ก็ขณะเครื่องยนต์ที่เย็นนะครับ เราได้เปิดตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นตัวฝาน้ำมันเครื่องนะครับ เหล็กวัดน้ำมันเครื่อง แล้วก็ตัวหม้อน้ำเป็นที่เรียบร้อยว่าผ่าน และก็สมบูรณ์สำหรับการใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวของเหลวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเฟืองท้ายนะครับ แล้วก็ไส้กรองอากาศ ไส้กรองน้ำมันเครื่อง ไส้กรองโซล่านะครับ เราได้ทำการเปลี่ยนใหม่ออกทั้งหมดนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเอาไปใช้โดยการที่เราจะต้อง นับหนึ่งใหม่นะครับผมเรียกว่าก็คือนับไปอีก 10,000 กิโลในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ส่วนกรองโซล่าก็อยู่ประมาณ 15,000 กิโลนะครับ เราก็เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้ กรองอากาศก็ดูตามสมควรการใช้งานหนักหรือไม่หนักนะครับ ว่า เราได้ใช้งานหนักหรือลุยทางฝุ่นเยอะๆก็ดูว่าเหมาะสมในการเปลี่ยนหรือเปล่าขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับครับผมโดยรวมรถคันนี้นะครับก็ได้ผ่านการตรวจเช็คจากบริษัทอู่รุ่งเรืองบริการ 101 จำกัดของเรานะครับโดยช่างผู้ชำนาญงานโดยตรงนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างช่วงล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นช่างสีไม่ว่าจะเป็นช่างต่อตัวถังกระบะดั้มนะครับเราได้ทำการตรวจเช็ครถคันนี้เป็นการสมบูรณ์เพื่อให้มีการใช้งานได้อย่างมั่นใจนะครับและก็ผ่านการตรวจสภาพอย่างเรียบร้อยแล้วก็ลงเล่มจดทะเบียนถูกต้องนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับสงสัยข้อมูลตัวไหนนะครับอยากติดต่อสอบถามเราได้นะครับทางช่องทางที่ผมจะขึ้นทางหน้าจอให้นะครับทั้ง เพจนะครับ Facebook ของเรานะครับ Line นะครับ Line at Instagram นะครับหรือช่องทางทาง YouTube ของเราช่องนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับ สงสัยข้อมูลอยากสอบถามเราติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับและเบอร์โทรที่ผมขึ้นให้2เบอร์นะครับผมเก่งอนุคิดหลีธนศักดิ์กุลนะครับยินดีให้บริการกับลูกค้าทุกท่านนะครับและยินดีให้ข้อมูลในการที่สงสัยที่ยังตัดสินใจซื้อไม่ได้เราก็ยินดีให้ความรู้แล้วก็ให้การบริการอย่างแน่นอนครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับฝากติดตามคลิปหน้าและก็คลิปต่อๆไปด้วยครับผมลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ